อ่ะโอเคปิดท้ายซักฟอกด้วยเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อวานหมอชลน่านศรีแก้ว
อืม
กับคุณวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลเขาออกมาเปิดการแสดงแถลงข่าว
ค่ะ อืม
2ประเด็นด้วยกันประเด็นที่1คุณวรวัฒน์ซึ่งไม่ได้เป็นสส
ค่ะ ค่ะ
ประกาศแท็กทีมกับหมอชลน่านซึ่งเป็นสส
จะเตรียมข้อมูล ค่ะ
มีสิทธิอภิปราย
มีสิทธิ์อภิปรายไงก็ช่วยทำข้อมูลให้เตรียมข้อมูลให้จัดให้
ช่วยทำข้อมูลปปลา สวยแรงงาน
บิ๊กปอปลา
ปปลาสวยแรงงาน
นี่เขาบอกเลยนะขบวนการนี้เกี่ยวพันมาตั้งแต่เกิดการแก้กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์กันการแต่งตั้งโยกย้ายหมุนเวียนประมูลการค้าสุโอ้โห
ประสาน
อยากฟังไส้ในจริงๆ
โอเค แต่คราวนี้อีกหนึ่งประเด็น เปิดโดยคุณหมอชลน่านคุณหมอชลน่านบอกว่า เสร็จศึกซักฟอกเที่ยวนี้จะรวบรวมข้อมูลที่อภิปรายในสภาทั้งหมด
ค่ะ
แล้วยื่นคณะกรรมการปปช.เพื่อเช็คบินอย่างน้อย5รัฐมนตรี
ใช่5 ใน 10
ใน 5 รัฐมนตรีใน5รัฐมนตรีจะประกอบด้วย2กลุ่มความผิด
ค่ะ
กลุ่มความผิดที่1ก็คือผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง มีคดีตัวอย่างกรณีของเอปรินาละ
ค่ะ ใช่ผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรงพอนึกออกเลยว่าใครจะโดนผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรงนึกออกใช่ไหมนึกหน้ารัฐมนตรีออกเลยว่าคนไหนจะโดน
กลุ่มความผิดที่2ก็คือทุจริต
ทุจริตแสวงหาผลประโยชน์ที่มีความชัดเจนเขาบอกรับรองรอบนี้มีสอยรัฐมนตรีร่วงเก้าอี้ด้วยก็รอดูแล้วกัน
ก็รอดูแล้วกัน
4 วันจัดกันมา
ก็ฝากถึงฝ่ายค้านรอบนี้เป็นรอบแก้มือ
แก้มือจากรอบที่แล้วนะ
รอบกู้หน้าแก้มือโอเคแต่กู้หน้านี่สำคัญ
ใช่
ถ้าครั้งนี้คุณกู้หน้าไม่ไอ้คนคุณแก้มือไม่สำเร็จกู้หน้ากลับมาไม่ได้
จบเลยนะรอบหน้าเปิดอภิปราย
ผมว่าการเลือกตั้งเที่ยวหน้าคุณจบเลย
ไม่ต้องเปิดอภิปรายแล้วด้วยนะเพราะเขาไม่เชื่อละ พักก่อนไหม
ครับ
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อค่ะ